ตัวเดียว
ปุ้ยปุ้ย
จ๋า
ภารกิจด่วนว่ะบ้านเลสไม่มีคน
บ้านเลสไม่มีคนเหรอ
เดี๋ยวเบาๆเบาๆดีคุยกันเบา
ๆไอ้สัส
เอาไงอ่ะบีวิงไหม
ๆบีวิง
เอ้าก็บอกเลยครับโอ้ทำเป็นเล่น
เอาไงบีวิงใช่ไหม
บีวิง
บีวิงบีวิงบีวิงให้หมด
บอกเลยเด้โท
มึงอย่าตื่นเต้นดิกบไอ้สัตว์ไปแบบเนิบ
โอ้โหไอ้นี่เสียงดังสุดเลย
ไม่มีไม่มี save warp เดี๋ยวต้องไป save ใหม่
นี่ไงดิเดี๋ยวเข้า warp em ไงนี่ไงนี่ไง
เข้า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 ไปเลยเข้าไปเลย
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไอ้สัตว์
ไม่ใช่
ไอ้เหี้ยกบ
วางไปไว้เหี้ย
คุย
ขยับขยับบนขึ้นมาอีกบีวิงกลับโอ้
เสียจังหวะ
แป๊บนึงเทนใจเย็นดิ
คน warp มันก็คือเหมือนแอนอ่ะมันบอกอย่างเงี้ย
โอเคโอเคเอาไปเอาไปรอ
เออ
เอาไหนไหนนี่
ไม่ใช่อีก
ว้าเป็นอากาอีก
ว่าว้าไปเถอะมาสายบนนากาแล้วเนี่ย
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วออกขวาออกขวาเข้ามา
อย่าขยับอยากโอ้โหใครดูไม่เจอหรอกยาว
ตัดคิวเดียว
ลุยเลยไหม
ออกขวาออกขวาออกขวา
มันไหวตัวทันแล้ว
มันไหวตัวทันแล้วล่ะ
มาแล้วเนี่ย
เราไม่รู้ไง
แล้วเราก็วิ่งกลับครับกวนประสาท
เฮ้ยเตรียมมาแล้ว
เอ็มเอ็ม
เอ็มเอาด้วยเอ็มเอาด้วยเอาหน่อย
เฮ้ยเอาเว้ย
เนียนไหมเนียนเดี๋ยวใครอย่าเพิ่งไล่บอลตรงนี้
ไอ้เทนน่ะเทนมึงขยับทำไมเนี่ยวิ่งวิ่งกลับ
เฮ้ยรับรับรับตีเทนก่อนรับตีเทนตีเทนก่อนตีเทนก่อน
เงียบ
เงียบอย่าส่งเสียงอะไรครับ
เดี๋ยวข้างในบ้าน
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเรียกของเราของเรา
มันกลับมาหมดแล้วน่ะ
เฮ้ยมันไม่กลับไม่ทันต้องต้องต้องสั่งเข้าเลย
เอาเข้าเลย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 
อะไรวะ
โอ้โห
บอกแล้วมันกลับมาหมดแล้ว
ไม่
ไอ้เชี่ยแม่งมาโอนมา
โอ้โห
โควต้าไปเล่นกับ van แล้ว
แบมบูน่าเล่น
เฮ้ยกลับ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 เร็วเร็วเร็ว
ไปไปไป
ขึ้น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 วับนี่เลยขึ้นมาวับ
ขึ้นวับขึ้นวับ
ไปไป อี เอ็ก พี มา อี เอ็ก พี มาเข้าวับเลยเข้าวับเลยมาเยี่ยมเลยเร็วมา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 เดี๋ยวโวด้วยมามาครับผมเอ้ยไปเต้หน่อยมา
เออเติมเออโอ้โหอินเตอร์เฟซ
มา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 ไม่เป็นไรหน้าวับ
เออเติมเติมโซนไปอย่างเงี้ยดีเอ้ยโดนโคนเดี๋ยวขยับก่อน
เฮ้ยหน้าวับไม่มีโคนเลยอ่ะขอขอโคนหน้าวับหน่อย
จัดจัดให้พี่ปุ้ยขอมาแล้วนี่จัดให้
มองเคลียร์ดิมองเคลียร์อีพีดิ
โ
ต่อยมัน
smz มาโคตรเยอะเลยอ่ะ
ก็เมื่อกี้เราไปเยี่ยมเลสมันไงมันก็มาหาเรา
ดิดแล้วดิดแล้ว
สวย
ไอ้โดนแมกนัมเบก
เคลียร์อินเทอร์เฟซในเคลียร์อินเทอร์เฟซในดงเราก่อน
โดนแมกนัมเบก
เนี่ยมันมาอินเทอร์เฟซเข้าไปในดงเราอ่ะทั้งมองทั้งอะไรเลยอ่ะ
มันยืนนั่นน่ะมองชื่อมองดิดแล้ว ชื่อมองโอเคตายเยี่ยม
เรียบร้อยเรียบร้อย
เก็บไว้ครับไวครับ
เฮ้ยเยอะเยอะเยอะ
เหลือไหนตัวนึง
ตายเข้ามา
เราไม่ต้องตามเรายึดหน้าบ้านเรียบร้อยก่อน
ไหนโบขอโบจุดวาร์ปครับจุดวาร์ป
กดยาเขียวทีนึงไหนกดยาเขียวทีน้องโบต่อทีทีดันเข้าไปที่อะไรตัดโบไปโบไป โบไปทีทีแล้วนะตามตู้มันนะกดยาเขียวได้ทีนึงโบไปเรื่อยโบไปเรื่อยเคลียร์ดงเราดิ
เฮ้ยมองเอ็ดเวิร์ดไอ้สัส
เห็นไหมในดงเราอินเทอร์เฟซอ่ะกูเห็นอยู่นะอินเทอร์เฟซอ่ะกูเห็นทองอินเทอร์เฟซอยู่
จะต่อยกูเหรอ
ไม่มีแล้ว
แกจะต่อยนิ้วจะต่อยนิ้วจะต่อยนิ้ว
เตรียมดิเออยิงมันยิงมัน
จะต่อยนิ้วเหรอ
ไหนกดยาเขียวทีโบไปโบไปเรื่อยโบไปเรื่อย โบไปมันจะหมดแล้วจะหมดแล้ว
ตายแล้วตายแล้วเคลียร์แล้ว
เสวย
โบหน้าวาร์ปอย่างเดียวนะ
โบไปเรื่อยปั๊มเลือดด้วยนะ
เนี่ยพวกมึงไม่ดูเลยไอ้ยี่ดูซิบซุบซุบอยู่เนี่ยเห็นไหม
มันติด
ไอ้วะ
เนี่ย
โอจี้เหรอโอจี้เหรอ
ไอ้เชี่ย
มึงเป็นวอ
เห็นว่า
เออมึงเซ็ต
เฮ้ย
มองแม่งมองคนช่วยกูมีป่าคนเดียวอ่ะ
กูก็อยู่โซนข้างบนกูไว้สัตว์
ใบใบกดยาเขียวกดน้ำมนต์ครับกดยาเขียวกดน้ำมนต์
เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็น safety ไปยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆไปมอง เอา
แป๊บนึงครับแป๊บ
ไปตัดตอนไหน
โอเคโอเค
ดันเข้ามาปล่อยมันดันเข้ามาไหน
ยืนไปยืนคนนิ่งๆไป
แฮปปี้แฮป
ไป safety ไป ไปอาชีพพวกนี้พวกเตะอะไรเนี่ยยืนนิ่งๆไป
กันบ้านให้ตื่นเต้นเลย
เฮ้ยมันเอาอีกแล้วทำไมมันชอบมายืนตรงนี้วะ
มันเข้ามาเข้าไปบวกสิบทั้งตัวอย่าอย่าดันเข้ามาตรงกลาง
ผมบอกว่าเคลียร์ให้มันกลัว
หกสิบไม่พอป่าต้องมีการโพสด้วย
โลหันโลหันเข้ามาทำไม
เออแค่นั้นแหละไม่มีอะไรหรอก
เข้ามาในบ้าน
โบไป
เออให้แม่งที่ป่า
โบไปเรื่อยยิง safety ไว้
ไอ้เหี้ย
เสียงไม่แตกมาก
แต่ไม่แตกแล้วอ่ะ
เสียงเหี้ยมาก
แตกแล้วโอ้ใส่ไม้ดังเกินไม้แตกแล้ว
ทำทำเสียงเบาๆหน่อยไหนเราดิวขอซ้อมๆหน่อย
บอกให้ลบแรงไงครับ ไม่ใช่
ไอตัวเล็กไอตัวเล็กกลับบ้านไปซะ
โบไป
ตัวเล็กไอตัวเล็กมาเอาด้วย
จะถอน
เด็กเด็ก
เออเดี๋ยวดิวมันดีเด้งนั่นแหละไม่มีอะไรหรอกเดี๋ยวให้โบเอ็มแค่สองตัวเคลียร์แล้ว
ดาวอยู่เป็นดาวอยู่
เคลียร์ safety เลยนะ safety ตัวเองนะ
ไหนขอโบหน้าวาร์ปครับโบหน้าวาร์ปโบหน้าวาร์ป
ไว้เรื่อยไหนนะไม่ต้องขอ
อย่าโบอย่าโบอย่าโบตัวที่
ต้าก็เล่นกันแล้วเนอะ
โบหน้าวาร์ปนะโบหน้าวาร์ป
อ้าวเวนเทจตีคูต้าซะงั้น
เตรียมเตรียม
มาอีกแล้วเหรอมึงมาอีกแล้วเหรอ
เคสวยนี่
เดี๋ยวมานะครับค่าสกุป
โบไปเรื่อยเอาเฮ้ย
อ้าวหัวคิวไปขี้ว่ะ
เออพอเอาไงเราเราคณะราษฎร คณะราษฎรออกจากบ้านไม่ได้หรอ
original ครับมา warp บนเลยครับ warp นี้เลย warp warp em เลยเนี่ยเขาเปิดให้อยู่ original
นะ
เนี่ยครับแอนแอนก็อยู่ข้างบนเนี่ยครับ original
ใครตายไป warp em เลยในที่นี่เข้าเยอะนะไหนโบไปเรื่อยไม่มี damage นะผมไม่เห็น damage สวนโบไปเรื่อยกดยาเขียวทิ้งโบต่อ
เฮ้ยมีทำไมมันขึ้นมีมีมีด้ะ แลนเหรอมีคนแลนเหรอ
เข้าเยอะว่ะเฮ้ยเข้าเยอะว่ะ
ปูมาปูมา
มองมอง เฮ้ย ใครติดบ้านไปลงวะฮันเตอร์ไอ้เขียวเลย
โบหน้าวับอย่างเดียวนะครับไนท์ขอโบหน้าวับนะอย่าตามนะอย่าตาม โบหน้าวับครับ
เฮ้ยเดี๋ยวที่นี่ลง
หน้าวาร์ปเลย
เดตินี่อยู่ตรงตัวผมครับผม
ต่อยแล้วต่อยแล้ว
โอเคสวยมีอะไรนิวนิวสวย
สปายเข้า
เฮ้ยสปายเข้าเยอะว่ะมาเยอะว่ะ โบไปเรื่อยโบไปเรื่อยไม่มีอะไร เทน
แล้วมันตีกูกูกูมีแข็ง
เออดี
ไว้เหลือว่ะเนี่ยไม่มีใช้อะไร
ดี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 มึงมายืนกลางดงเลย
เฮ้ยไอเทนตัดเออ
มองเข้าไปอ่ะ
ต่อยแล้ว
ด้วย
ต่อยแล้ว
นิดแล้ว
โอเค เฮ้ยมันมันมันโบให้เทนเลย
ตามไว้
ไอเทนกูยืนทันตูดให้โบเลย
โบหน้าวับครับขอโบหน้าวับ
ไอโบไปเรื่อย
มองหน้าระวัง
โบตัวหลุดนะไม่ต้องโบตัวหลุดขอโบหน้าวับ
นิดแล้ว
เฮ้ยไอดงไอดงไอดง
มองหน้าระวังนิดมันต่อยที่ตายไปแล้ว
สุดที่สุดนิดหน่อย
นิดแล้ว
ต่อยแล้ว
เฮ้ยลงสวยเฮ้ยเฮ้ยลงโถ
อ้าวที่หาย
ที่สุดหมูหมด
แล้วลงแล้วลงแล้ว
เสียไว้
ตามซ่า
ไหนไหนโบ
ตามตามตาม
เฮ้ยฝั่งขวาฝั่งขวาฝั่งขวา
เข้าเยอะเข้าเยอะ
จะไป
วอลแลนได้แน่
เฮ้ยอินสไปส่งพวกเรานะ
เออโบเรื่อยๆไหนโบเรื่อยๆ
ก่อนเคลียร์โซนก่อนเคลียร์โซนก่อน
เขียวทีนึงโบไปโบ มอง มอง เคลียร์เลยเคลียร์เลย
เฮ้ย
ไอ้กบกบหมูหมดว่ะ
กูหมดแล้ว
หน้าบ้าน
มาเอามาเอามาเอามาเร็วเร็วเร็ว
หมดหลายรอบเนี่ย
โอเคโอเคในดงเคลียร์เข้ามาเคลียร์
แล้วนึงได้ป่ะสองนาทีนะ
เปิดได้ได้
เปลี่ยนตอนเฮ้ย
ลุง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 อยู่ไหนอ่ะ
อยู่หน้าบ้าน
มามามาเดี๋ยวออกออกไปเร็ว
ไปทางเติม
สุดที่สุดที่สุด
ตอนนี้เจ้าด้วยเหรอ
โบไปเรื่อยโบ
ดิแล้วดิแล้วดิ
โบไปเรื่อยโบไปเรื่อย
ติดกระตรงพื้นแล้วด้วย
แล้วมันร่วงแล้วมันร่วง
อีกตัวหนึ่งมาแล้วเอฟ
โบไปเรื่อยโบไปเรื่อยจะหมดแล้ว
ตายแล้ว
แล้ว
โอเคเดี๋ยวห้าตัวนะจะหมดแล้ว
เฮ้ยทำไม damage กูขึ้นวะ
มันโบอยู่เนี่ยมันโบอยู่เนี่ยในดงอ่ะเนี่ย
นันคุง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 
ฟอเรสไหนฟอเรสมามามาที่เดิม
นันคุงนั่นแล้วคุยรับคิวฟิวด้วย
ใครตาย
ได้ได้ได้เดี๋ยวกลับไปรับที่คอน
เฮ้ยและยูบีเขาไปโถมนู่นไม่ได้เหรอวะ
ยูบีเขามีสิบคนหรือเปล่าไม่รู้
ยูบีเขาเลิกเล่นแล้วเหรอ
โบไปเรื่อยโบไปเรื่อยโบไปเรื่อย
ไหนฟิวอยู่ไหน
ไล่ฟี่เออไล่ฟี่ร่วง
อู้ทำไมมันมึนสตันทำไมสตันรัววะเสื้ออะไรวะ
ไม่ได้เสื้อเปล่าครีม
บีเอสเปล่า
มันใช้แฮมเมอร์บอลครับเห็นป่ะกลางวง
เนี่ย มึงเห็นมึงเห็นป่ะมึงเห็นสไปร์ลงมาป่ะ
เออเนี่ยนะกินสไปซ์ตรงกลางเลย
โอเค
มอง
ใครจะเอาอะไรมาเร็ว
ตำซ่าดิแล้ว
กูเดียวให้ไปแล้วหน้าบ้านเรียบร้อย
สวยมอง
ตามซาดิสเปลไปแล้ว
เปิด
ทำไมกูดิทำไมกูดิแล้วกูต่อยไม่ตายวะ
ดิดแล้วดิดแล้วดิดแล้ว
ขอโบหน้าวับหน่อยครับโบหน้าวับ
เนี่ยไป
อ๋ออ๋อบูเยลโล่กูหมด
เอเคเทียบเลยเทียบเลย
ดิไปแล้วดิไปแล้วตั้มซ่า
เราอ่ะ
โบหน้าวับนะโบหน้าวับนะไหนที่หลุดเป็นที่ขอโบหน้าวับก่อน
ไปแลก
มองเกียร์ในดงเราเนี่ย
ตายเติมนะตายเติมนะไม่หยุดนะ
อะไรต่อยหมดไม่ได้ต่อยหมด
สู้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 จังหวะนี้สู้สู้
ต้องสู้แล้ว
ตามซ่าตามซ่านิดหน่อยตามซ่าปล่อยไม่ตาย
ดิดไม่ได้แล้วเดี๋ยวมา
เฮ้ยผมดิสไปหลายรอบเลยนะ
เจยบูหมดว่ะขอเอ้ยขอบูไปแลกเยลโล่
วิสาโดนยับเลยวิสาโดนยับเลย
ถอยไม่ได้ว่ะ
ถอยไม่ได้ถอยไม่ได้วิสาโดนยับเลยหน้าวับถอยไม่ได้หน้าวับถอยแล้วมัน
หน้าวับโบไว้ก่อนครับยังไงก็ต้องโบยังไงก็ต้องโบครับ
เจ็ดตัวเจ็ดตัวครับเจ็ดตัวในดงเจ็ดตัว
มามามาไอ้ขอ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 ไหนไฮด้าโยกโยกใบโบอุ้ยมันยึดไปแล้วอ่ะ
เปลี่ยนสีแล้ว
แล้วอ่ะป่ะ
เปลี่ยนสีแล้ว
เปลี่ยนสีแล้วอ่ะ
แล้วแม่งเปลี่ยนเป็นสปายหมดแล้วอ่ะตรงนี้
เอาไงสู้ไหม
สู้ดิเข้ามาเรื่อยๆเข้ามาเรื่อยๆอย่างน้อยก็มาวนศาสตร์มัน
เติมมาเติมมา ไหนเติมมาไหนเติม
เว้ยแรงเต็มเลยสัตว์
ไหนเติมมาโบทางซ้ายหมดโบทางซ้าย
em เขาถอนไปกันในบ้านแล้วมั้ง
อ่าใช่ครับเดี๋ยวเขาถอนไปกันในบ้าน
เราต้องกันหน้าบ้าน
ปล่อยปล่อยหน้าบ้านไม่ได้นะครับเติมเรื่อยๆเลย
เติมมาเติมมา
ปล่อยหน้าบ้านไม่ได้นะ
ด้วยว่ะ
ปุยปุยต้องขยับขวาหน่อยป่ะเล่นเอาขวาขวาขวามันโล่งกว่ามายิงขวาก่อนป่ะ
ไม่อินเทอร์เฟซเขายืนอยู่แล้วนี่
ขวามือไม่มีแล้วไม่มีอินเทอร์เฟซแล้วอินเทอร์เฟซขยับไปในบ้านแล้ว
มันแค่บูไอ้เยลโล่
เยี่ยมเลย
ไอ้ตัวตัวบีเอส
ขอขอขอ
บูป่ะ
มีเยลโล่อยู่เจ็ดร้อยเอาป่ะ
ขอเยลโล่หน่อย
อะไรนะ
แป๊บนึง
แย่แล้วเนี่ย ไอ้เหี้ยไม่ไม่เดียวแล้วกบไม่เดียวแล้วกบไม่เดียวแล้ว
เยอะ
เฮ้ยเออกบ
สับหินเลยสับหินเลยสับหินรอไปเลยสับหินไปก่อนเลยเราจะได้เติมได้สับหินเลยครับพี่เด่นกับยุ้ย
ตีหินเลยนะตีหินเลยนะ
เลยครับตีหินเลยครับขอเข้มเข้มนะครับขอเข้ม
เตรียมพร้อมครับแบงค์น้ำเบรกโบเลยแบงค์น้ำเบรกโบ
โบแบงค์น้ำเบรกโบแบงค์น้ำเบรกอย่า
ระวังโบสวนนะระวังบนโบสวนนะ
ระวังสวน
ดูเลือดดูเลือดด้วยดูเลือดด้วย
ทำไมไม่ปั๊มอ่ะ
ตีหินยัง
หินอยู่ตีหินอยู่ใช่ป่ะตีหินอยู่ใช่ป่ะ
ตีอยู่ตีอยู่ตีอยู่
มันตายไปหลายศพแล้วตายไปหลายศพขอแม็กน้ำเบรกรอเลยนะ
แบงค์น้ำเบรก
หน้าหน้าหินเป็นไงบ้าง
หน้าหินเยอะหน้าหินเยอะ
เฮ้ยงั้นอมก่อนใจเย็น
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอีกแป๊บ
เดียวให้เด้งเลย
เบรกเบรกเบรก
เบรกก่อนครับเบรกตีหินก่อนยังได้อยู่ครับ
ถ้ามันจะหลุดจริงๆแตกดีกว่าผมว่า
ปล่อยแตกดีกว่านะ
สิบนาทีเองนะ
แต่สิบนาทีเราตีไม่กลับไม่ทันนะ
สิบนาทีนะ smz นะอย่าลืมนะ
เอาไงจะตีให้แตกไปเลย
หัวตีให้แตกเดี๋ยวเดี๋ยว
หน้าหน้าบ้านหน้าบ้านมันมันเติมอยู่แต่ว่ายังไม่เยอะมากอะ
เยอะกบว่าเยอะ
กบกบแล้วเข้าไปได้กบ
เข้าไปเยอะเข้าไปเยอะ
แต่มันเข้ามันเข้ามาเยอะมากนะอีกชุดนึง
เยอะแล้ว
อ่ะงั้นตีแล้วตั้งโซนเลย
เตรียมแบ่งมาให้ได้ทีเดียวปะแค่ชุดนึง
ทันมาช่วยกันแอโร่ข้างในจบ
ได้ได้
ไม่
ตีเลยครับ
นิวนิว
สองตี
ทำไมทำไมไม่รอให้มันบุกเข้ามาจริงๆแล้วค่อยตีอ่ะถ้ามันรวมรอให้มันรวมเยอะๆกว่านี้รอ
เนี่ยนี่อยู่หน้าหน้าบ้านอ่ะปุ้ย
ไม่ตีทันหรือเปล่า
นี่อยู่หน้าบ้านเนี่ยเล่นหน้าบ้านอยู่เนี่ย
เออโอเคงั้นงั้นขอดึงเวลาอีกนิดนึงสักสองสามนาทีสุดท้าย
เนี่ยอยู่กันสี่คนเนี่ยเก็บ
ไม่เติมแล้ว
เก็บไปสามสี่ตัวแล้วเนี่ย
ใช่
มันไม่เติมแล้วหยุดตีก่อนนะครับ
เยอะมากหน้าหินเยอะมาก
ว่าแหก
แบงค์น้ำเบรกแบงค์น้ำเบรก
ตีเลยตีเลยตีเลยนะห้องหินไม่ไหว
ตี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 
ตีเลย
โบสวนนะโบสวนนะโบสวนนะเลือดครับเลือด
โบสวนด้วยสวนด้วย
ดูเลือดครับดูเลือด
สวนด้วยสวนด้วยสวนด้วยปั๊มด้วยปั๊มด้วยตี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 ครับแตกแล้วเหรอ
เติมเติมผมแตกแล้ว
เติมมาเติมเติมต้องการต้องการแน่ๆเขาโทรมาเลย
เทนเทนเทนเอาอ่ะที่เดิม
บอกเลยนะเขามากันเยอะนะ
เขามาเขามากันเยอะว่ะ em ว่าไงอ่ะได้ป่ะ
ได้
มาเกือบทั้งกิวแล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ยใครใครซ่อมอาวุธให้ทีได้ป่ะซ่อมซ่อมซ่อมอาวุธหน่อย
มาเติมมา
เฮ้ยทำไมเติมช้าจังวะเรา
เฮ้ยไปไหนหมดอะไหน
เราเติมช้ากับมันว่ะซ่อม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 ได้ป่ะครับวารันตี้
ในห้องหินแม็กน้ำเบรกรอเลย
โอเคโอเคได้ครับ
เฮ้ยมันไปไหน
เฮ้ยแล้ว
ขอแทบหนาๆเลยขอแทบหนาๆ
โอนเวทลงเลย
ขอโคนขอไฟวอล
มันมาแล้วมันมาแล้ว
ขอพี่หน่อย
เฮ้ยแถบแถบไม่มีอ่ะ
ไม่มีนะ
มันวิ่งไปแล้วเนี่ยมัน
เฮ้ยเฮ้ยขอหน้าวับขอหน้าวับขอหน้าวับ
หน้าวับ
ตัวหลุดปล่อยตัวหลุดปล่อย
ปั๊มด้วยนะปั๊มตู้นะ
ขอแท็บขอแท็บมีแท็บไหมอ่ะไม่มีแท็บอ๋อพี่จองกำลังแท็บโอเคขอบคุณครับ
โอเคโอเคสวยพี่แท็บเลยแท็บเลยแท็บเลย
แม่
ตั้งแต่หลัง
ดีด้วย
ตั้งแต่หลังเรียนที่แท็บเลย
เจ็ดเจ็ดนาทีเจ็ดนาทีเจ็ดนาที
โอเคสวยโอ้สบายสบาย
เก็บมัน
ทำไมคนแรงน้อย
เดี๋ยวมันยังมาอีกนะ
กระจายหน่อย
em เดี๋ยว em ไปไปเล่นตูดให้แล้วเรามาเลย
โอเคโอเคเข้าไปเล่น
บ้านเล็กบ้านเล็ก
มันมาสองคิวครับมันเอาคิวคิวสอง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอเคนิ่งนิ่งนิ่ง
ลงโคนใหม่นะโคนกับไอ้นั่นใหม่นะ
โอ้ยข้างหน้าเต็มข้างหน้าเต็มเลย
โอเค
แมกนัมเบรกครับแมกนัมเบรก
กดทุกปั๊บมี
แมกนัมเบรกรอ
ทุกอย่าง
พี่พี่
ปั๊มอะไรกดครับ
จัดหนักจัดหนักชุดใหญ่ชุดใหญ่ไปครับ
ไม่รัว
นาทีเว้ย
เต็มเลยครับเต็มเลย
โอเค
แน่นอน
มันเอาแน่เว้ยเฮ้ย
เอาจริงว่ะ เอ็นทะเลอะ
มองมองหน้าว้ามีอีกตัว มายืนอีกได้ไหมอ่ะขวาก็ได้มายืนแถวแถวไหนอีก มาคอยต่อย
แมกนัมเบรก
ไปมาปั๊มปั๊มด้วยนะปั๊มด้วยปั๊มด้วย
ปั๊มอย่าตายนะอย่าตาย
ขอให้ปั๊มเออปั๊มหน่อยปั๊มหน่อย
เออมันลงมันหมดแล้วมันหมดแล้ว
ไม่หมดไม่หมดเยอะ
ปั๊มปั๊มปั๊มต่อ
ปั๊ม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 ตู้มีมองโดดไปสามตัว
ต่อยไปแล้วหนึ่งตัวต่อยไปแล้ว
โอเค
ปั๊มปั๊มขอโคนขอโคนขอไฟบอล
ได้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 พอไหวอยู่พอไหวอยู่
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลย
ระวังเสกนะเห็นเสกเปล่าระวังเสก
พอไหวอยู่พอไหวอยู่พอไหวอยู่
เออไม่มีอะไรไม่มีอะไรเลย
คนไม่ได้ต่อย
มามามาใครตายกลับมาใครตายกลับมา
หมดแล้วเห็นไหมไม่มีอะไร
เฮ้ยไหวอยู่ไหวอยู่
ยัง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 ไม่หมดยังไม่หมด
ยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมด
ใจเย็นไม่มีอะไร
เฮ้ยได้อยู่ได้ไปปะไหนไปทั้งหมดอะไหวปะวิ่งวิ่งไปเลย
ก็ถ้าถ้าเทเข้าไปทีเดียวเอาไหว
อ่ะโอเคงั้นลุยเลยครับอยู่ที่ไหนแล้วถ้าได้ก็ได้ไม่ได้ช่างมัน
รอเลยรอเทเลย
เฮ้ยเข้าได้ไหมเอาเลยไหม
กำลังเข้าอยู่ ค่อยๆเข้าอยู่
เฮ้ยมันสามร้อยดันไปด้วย
โดนต่อย
ไอ้ไหนเธอวางไปก่อน
ตายว่ะ
ปั๊บปั๊บ
แตก
ใช่นะไม่ใช่นะอ้าว
เอาไม่แตกตายแตกไม่ไหววะเนี่ย
เฮ้ยไอ้สามร้อยมาดันด้วยมาที่มาที่
นิวไปดูนิว
ไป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 พี่ก๊อฟมาครับพี่ก๊อฟ
โดน
ได้ไหมได้ไหมยุยไปเร็วยุยไปเร็ว
มันแตกโดนมันแตกมาเติมมาดิ
ทะลุเข้าไปเลยทะลุเข้าไปเลยไม่ต้องไม่ต้องปาดทะลุเข้าไปเลย
ผมไม่ทันว่ะ
โดนต่อย โดนต่อยกัน
มีแรงแล้ว เด้งด้วย
เฮ้ยทำไมปุ้ยหลุดไปอ่ะทำไมปุ้ยหลุดไปแล้วเนี่ย
ผมก็หลุดมา
หลุดมาหมด
ไปเลย
เร็วไปเร็วคอมมานโดคอมมานโด
อ้าวมาบ้านย้อนเฉย
มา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  เอาอย่าง
ถ้าทางเขาจะต่อแถวกันรับตังค์
ไม่ได้เอาตังค์กิจกรรมไม่ใช่
บุญชัยเฮ้ยบุญชัยไปไหน
แต่ไปคุยอยู่มั้ง
รอรอ